ข่าววันนี้ ที่เขานำเสนอเสนอไปอ่ะ คือนาราเคปกระเทยทั้งหมด ไม่มีคนอื่น น้อยครั้งจะมีคนอื่นแต่ว่า มันคือนาราเคปกระเทยทั้งหมด เรื่องนี้หนูขออนุญาตร้องไห้เพราะหนูเหนื่อยมากที่สุดในโลก อันดับแรก จากวันนี้ ทุกคนจะได้ดูข่าวในเรื่องของกูต้าชามา ซึ่งนาราต้องบอกเลยว่ากูต้าชามาไม่ใช่กูต้านารา มันไม่ใช่กูต้านารามันคือชื่อจริงๆแล้วคือกูต้าชามา ตัวนี้ฮะหนูเป็นแค่พรีเซนเตอร์ เป็นพรีเซนเตอร์จริงๆพอตั้งแต่ตอนที่หนูผอมลงเนี่ยหรือหนูสวยขึ้นอ่ะมันคือการที่หนูอ่ะอาจจะดูดีขึ้น หนูคิดที่จะทำแบรนด์เดียวก็คืออาหารเสริมลดน้ำหนัก ซึ่งตัวกูต้าหรือตัวอะไรหนูไม่คิดที่อยากจะทำเพราะหนูไม่ได้โฟกัสว่าตอนที่หนูสวยขึ้นหรืออะไรก็ตาม ว่าหนูขาวขึ้นหนูจะทำตัวกูต้าหรือก็ตามหนูไม่มีความคิดเพราะในความคิดตอนนั้นหนูคือที่อยากจะทำอาหารเสริมลดน้ำหนักอย่างเดียว จนกระทั่งนะคะมีพี่เนี่ยเขาเคยพี่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจ้างนาราเนี่ย มาบ่อยมากตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว จนวันนี้วันที่เขาเห็นนาราเนี่ยสวยขึ้นหรือดูดีขึ้นเนี่ยเขาเลยติดต่อให้นาราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของ กูต้าชามา ซึ่งนาราก็รู้สึกว่าฉันรับ ตอนนั้นรับรับทุกอย่างที่ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเพราะเราจะโฟกัสจุดเดียวว่าฉันจะไม่ยารับยาลดน้ำหนักเลยเพราะฉันจะทำเอง กูต้าชามาจ้างเราโอเค คนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วมันมีสารได้ยังไง ไม่ได้ตรวจสอบหรอขั้นตอนแรกนาราตกลงรับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนาราขอดูเอกสารวันที่นัดเซ็นสัญญานะคะนาราขออนุญาตดูเอกสารอย.การผลิตเพราะถ้าสมมติว่าเราจะทำอาหารเสริมอะไรก็ตามเนี่ยอย.เนี่ยก็จะต้องดูในสารสกัดชื่อแบรนด์ต่างๆว่าผ่านไหมซึ่งเอกสารที่นาราได้ดูหรือที่เขาทางเจ้าของแบรนด์มีอยู่ตรงนี้อย.ก็คือให้ผ่านไปที่เรียบร้อย นาราเลยมั่นใจได้ว่าสินค้าที่นาราทำมาเนี่ยสินค้าที่เขาให้นารารีวิวเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ย ปลอดภัยอย.ให้การรับรองถูกต้อง ชื่อกูต้าชามาทุกอย่างถูกต้อง เราเลยตัดสินใจรับเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งระยะเวลาพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นทั้งหมดหกเดือนนาราเนี่ยจะหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้ คือวันที่สามสิบ กันยายน การเป็นพรีเซนเตอร์ของนาราเนี่ยมีการโฆษณาดังนี้สิ่งที่นาราต้องทำคือ ไลฟ์สดทาง Facebook สี่ ครั้งลงรูปสี่ครั้งจะทำอะไรเกินนอกจากนั้นแล้วแต่คุณ ที่ดิวในสัญญาซึ่งสัญญาแล้วก็ตัวรับเงินเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะซึ่งหลายคนถามว่านารากินจริงไหมนารากินจริง เพราะถ้าใครติดตาม ไอ จี นาราสตอรี่เนี่ยจะเห็นว่านาราเนี่ยกินก่อนนอนนาราจะลงสตอรี่ว่ากินก่อนนอนและบางครั้งไลฟ์สดเนี่ยนาราก็คือจะกินให้เห็นเลยว่ากินจริง เพราะถ้าสมมตินาราเนี่ยรู้ว่ามีสารอันตรายตั้งแต่แรกหนูจะกินให้ตัวเองตายทำไม ซึ่งนาราก็จะบอกให้ทุกคนรู้ว่านาราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่สารตัวนี้ขึ้นมา วันที่หนูโดนจับอะนาราถามว่าพี่คะ ตัวที่พี่ตรวจอะคือล็อตไหน ซึ่งคุณตำรวจก็บอกว่าคือล็อตที่สี่ ที่ตรวจเจอสารซึ่งล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่สามเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ที่มีปัญหาคือล็อตที่สี่ ที่มีปัญหาที่นาราจากฟังมาเจอตรวจเจอสารเพราะกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยคือตรวจมาเลยซึ่งจะถามว่าตำรวจแกล้งไหมนารารู้สึกว่าอันนี้ตำรวจไม่ได้แกล้งเพราะว่า นาราเนี่ยก็คือได้รับจากทางเพจ บ้างคนติดตามบ้างคนที่ซื้อไปแล้วแบบกับตัวแทนแล้วเขาก็จะบอกเราว่าพี่กูต้ามันเป็นอย่างนี้กูต้ามันเป็นอย่างนี้แกะออกมามันเป็นแบบนี้ซึ่งนาราเนี่ยก็คือรับเรื่องแล้วก็ส่งให้กับทางเจ้าของแบรนด์ให้เขาไปเคลียร์เองส่งทางลูกค้าติดต่อให้เขาเคลียร์เองเพราะนาราเนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้เลยซึ่งตรงนี้พอเกิดเรื่องวันที่ตำรวจมารวบบ้านเนี่ยนาราก็โทรถามเจ้าของแบรนด์เลยว่ามันมีสารเสพติดได้ยังไง นาราต้องขออนุญาตใช้คำว่าสารเสพติดมันมีสารอย่างนี้ได้ไงเพราะหนูชื่ออ่านไม่ถูกชื่อมันยาวมาก หนูก็เลยถามกับเจ้าของแบรนด์ ว่ามีได้ยังไงซึ่งเจ้าของแบรนด์ก็ตอบว่าพี่ก็ไม่รู้เพราะทุกคนตกใจหมดตัวแทนก็ไม่รู้นาราก็ไม่รู้ เจ้าของแบรนด์ก็ไม่รู้เพราะคนที่รู้คนเดียวคือโรงงานผลิตสินค้า และเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะมีตั้งแต่ล็อตแรกสารเสพติดเนี้ยมันจะมีตั้งแต่ล็อตแรกเป็นไปไม่ได้ถ้ามีตั้งแต่ล็อตแรกอย.จะไม่ให้ผ่านวันที่ตำรวจมารวบที่บ้านหนูพูดตรงๆว่าหนูตกใจมาก เราก็คิดว่าเฮ้ยเขามารวบเราเรื่องอะไรตำรวจก็ยังไม่ถาม จนแม้กระทั่งเขาก็บอกให้เราว่าเนี่ยกูต้าตัวเนี้ยมีสารชื่อว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ เราก็ตกใจ ว่ามันมีได้ยังไงวะ เราเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งนานแล้วอะจนสิ้นเดือนเนี้ยมันจะหมดสัญญาอยู่แล้วอะหกเดือนอะสัญญาหกเดือนอะ เราขายมาตั้งแต่ล็อตหนึ่งล็อตสองแล้วอะล็อตสามแล้วอะทำไมไม่มีปัญหา ซึ่งแต่ผลิตการผลิตแต่ละครั้งเนี่ย นาราไม่ทราบนาราไม่รู้ว่าเจ้าของแบรนด์เขาคุยกับโรงงานยังไงนาราไม่รู้ว่าเจ้าของเขาสูตรเขาคืออะไรเรามีหน้าที่ขาย เรามีหน้าที่โปรโมท พอหนูเป็นพรีเซนเตอร์หนูจะทำยังไงให้คนเข้าไปซื้อไลน์แอดสินค้าทำยังไงให้มีลูกค้าเนี่ย เข้าไปซื้อของเขาเพื่อเขาจะได้ต่อสัญญาหนูไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วว่า เราทำหน้าที่ของเราที่สุดนั่นคือการโปรโมท จนแม้กระทั่งมีปัญหาหนูก็ยังตกใจ ว่ามีได้ยังไง เพราะถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีหนูก็ไม่ทำอย.ก็คงไม่ให้ผ่าน หนูจะให้ตัวเองไปอยู่ในเสี่ยงคุกทำไมหนูจะทำไปทำไม คำถามที่คนถามว่ามีสารจริงไหมเนี่ย ตำรวจก็พิสูจน์ออกมาแล้วจากกรมวิทยาศาสตร์ว่ามีสารอยู่จริงในกูต้าชามา พอเสร็จแล้วเนี่ย ตำรวจเนี่ย เขาก็ออกหมายจับ มีตัวเจ้าของแบรนด์ มีตัวนารา มีบัญชีคนที่รับเงินโอน มีคนที่รับเงินโอน นะคะ ที่โดนแน่ๆตอนนี้คือสามคน แต่ตัวนาราแสดงความบริสุทธิ์ใจมีหลักฐานทุกอย่างว่าตัวนาราเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตนาราไม่รู้ว่าหลังบ้านเขาคุยกันยังไง นาราไม่รู้ว่าเขาทำด้วยวิธีไหนซึ่งนาราก็ขอยืนยันว่าเจ้าของแบรนด์ก็ไม่รู้ ว่ามันมีสารตัวเนี้ยได้ยังไงซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวทางเจ้าของแบรนด์เขาก็จะออกมาพูดในมุมของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่คุยกับโรงงานในการผลิตส่วนตัวนาราไม่เคยขายผ่านทางนารานาราไม่เคยมานั่งขายกูต้าหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาทนาราไม่เคยมานั่งขายเอง คนที่ทักมาในเพจนารา ขอสนใจกูต้าสนใจกูต้านาราไม่เคยได้มีการตอบขาย และอีกอย่างนาราไม่เคยเปิดรับสมัครตัวแทนของกูต้าชามาทั้งสิ้น นาราทำอย่างเดียวคือ ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ ในการโปรโมทสินค้า ให้ดีที่สุด ตัวหลักฐานของหนูที่หนูมีอยู่สัญญาพรีเซนเตอร์การรับเงิน สัญญาการจ้างงานเวลาหนูทำคลิปส่งงานส่งงานส่งงานให้เขาว่าแม่หนูส่งงานนะ และแม้กระทั่ง เขาไม่ได้ต่อสัญญา การที่ไม่ได้ต่อสัญญาหนูก็มีหลักฐานส่งให้ตำรวจทั้งหมดนี้สิ่งที่หนูจะทำได้คือ หนูจะต้องขอโทษทุกคน ลูกค้าทุกคนที่สั่งซื้อไปแล้วและมีการเกิดกังวลใจคนที่เป็นตัวแทน ยังไงก็ตาม ซื้อมาจากไหน ให้ลูกค้าทักไปหาที่ซื้อมาตรงนั้น เพราะตัวแทนเขาจะส่งเรื่องไปให้เจ้าของแบรนด์และเจ้าของแบรนด์จะรับผิดชอบให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ และอยากให้ทุกคนเข้าใจ ว่าทำไมอีนามึงถึงรับเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะมันคืองาน มันคือโอกาสที่หนูได้คว้ามาสัญญาหนูอ่าน ใบผลิตสินค้าว่าอย.รับรองถูกต้อง หนูขอดู ทุกอย่างมันถูกต้องสัญญาโอเค อย.ถูกต้องผ่าน สัญญาเราทำได้เราทำหน้าที่ตรงนี้ได้เราโอเคเลยตัดสินใจรับเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้นาราขออนุญาตพูดในในในเรื่องของนาราเนาะ นาราเชื่อว่าถ้าสมมติใครที่มายืนอยู่ตรงนี้ แล้ว มันมีโอกาสที่จะได้ทำงาน มันคืออาชีพของเรา ทุกคนก็ต้องอยากจะทำ ถามว่านาราตรวจสอบไหมนาราตรวจสอบ ทุกอย่างโอเค เขา firm มาแล้วว่าเป็นสินค้านี้ได้ เราก็ต้องทำ เราจึงทำ หน้าที่หนูคือรีวิวสินค้าให้เจ้าของแบรนด์พึงพอใจ หนูก็ทำให้ ลูกค้าทุกคน ที่จ้างงานหนูพึงพอใจ แต่กับคนที่ถามว่ามันขาวขึ้นจริงไหมหรืออะไรก็ตาม หนูจะบอกตลอดว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนหนูจะพูดตลอด ในคลิปไลฟ์สดต่างๆสามารถย้อนดูได้และหนูก็เชื่อว่า ยิ่งพอมันมีสารเสพติดข่าวออกมาแบบนี้แล้วอะ คนที่โดนน่ะคือหนูคนเดียว รวมนาราเคว่าเทย จับนาราเคว่าเทย ทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องไม่เห็น เราทำแค่หน้าที่ของเรา แต่สุดท้ายคนที่โดนก็คือหนูคนเดียว หนูเสียทั้งชื่อเสียง หนูเสียทั้งงาน หนูก็ต้องการความรับผิดชอบกับเจ้าของแบรนด์เหมือนกันไม่ใช่แค่ลูกค้า หนูเหนื่อยมาก หนูขอพูดตรงๆจากใจหนูเลยนะ เขาตรวจสอบหมด ทุกอย่างที่คำว่านาราหรือมีนาราส่วนเกี่ยวข้อง แต่สุดท้ายมันมีสารผิดมันก็คือผิด มันผิดอยู่แล้วมันมีสารอย่างนั้นน่ะแต่ด้วยความที่เราไม่รู้ ถ้าหนูอยู่ที่โรงงานแล้วหนูเห็นโรงงานใส่สารอยู่หนูก็จะตบเขา มึงจะใส่ทำไม เพราะสินค้าทุกตัวที่หนูทำออกมาหนูก็ไม่เคยใส่ หนูไม่รู้ เราจะหลอกลวงผู้บริโภคทำไมอ่ะ หนูเหนื่อยมาก หนูเหนื่อยที่สุดในโลก หนูขอพูดเลยนะ หนูขอพูดเลยตรงนี้หนูเชื่อว่าต้องมีผู้ใหญ่ดูอยู่ ตั้งแต่หนูเกิดเรื่องลาซาด้าเข้ามา หนูโดนตัดแขนตัดขาทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องงาน เรื่องเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างจนที่หนูหมดตัวไปรอบนึง แต่ที่หนูทำให้กับตัวเองมีได้ก็คือการที่หนูขายกล่องสุ่ม คนจะถามว่ามึงล้มไปแล้วรอบนึงมึงกลับมามีได้ยังไง หนูใช้ความเก่งความขยันความหน้าด้านของหนูที่กระเทยหลายๆคนล้อกันว่าขอคนไม่นอนขอคนไม่นอน นั่นคือทำให้หนูมีรายได้ ตอนที่หนูเป็นหนี้เยอะๆหนูหมดตัว หนูรีบลุกขึ้นตัวเองมาสู้ จะทำยังไงให้กูกลับมามีเงินได้ หนูขายของขอคนไม่นอนหนูหาคำพูดสารพัด สุดท้ายทุกคน เอฟ ซี มาซื้อหนู หนูขายของหนูได้กำไร หนูก็รีบไปปลดหนี้ปลดหนี้ปลดหนี้ทำการตลาดทำหลายอย่าง ให้ตัวเองกลับมามีได้ แต่พอกลับมามีได้หนูก็มีไม่เยอะ หนูก็ต้องวางแผนชีวิตตัวเองใหม่ อยากได้อะไรเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้ อยากกินอะไรเหมือนคนอื่นบางครั้งหนูก็ไม่มี หนูขอพูดตรงๆเลยนะ ตั้งแต่หนูโดนเรื่องคดีหนึ่งสอง มีหลายคนพูดกับหนูมาตลอดว่ามึงไม่รอดแน่ เพราะวงในเขาก็บอกมาว่ามึงก็ต้องเข้าคุก หนูถามกับพี่ที่เขาโดนมาแล้ว เขาบอกนารายังไงก็ไม่รอด แต่ใจเราอะไม่ได้ทำแบบนั้น แต่หนูสู้อะไรไม่ได้เพราะหนูตัวคนเดียว หนูไม่เคยมีใครมาช่วยตั้งแต่เกิดเรื่องมา หนูตัวคนเดียว หนูสู้ หนูเสียค่าเกี่ยวกับทนายหรือว่าค่าคดีต่างๆไปเป็นล้านๆ ของที่ทุกอย่างหนูมีหนูก็ขายหมด จนที่คนมากล่อมบอกเลยหูว่ามึงไม่รอดมึงต้องโดนแน่นอน มึงโดนแน่นอน เพราะสามคนที่โดนอ่ะ สองคนอ่ะรอดแล้วเพราะศาลไม่สั่งฟ้อง คนที่สั่งฟ้องคนเดียวก็คือหนู หนูนอนไม่หลับ หนูเครียดหนูมีเรื่องหมดทั้งเรื่องกูต้า หนูโดนยกเลิกพรีเซนเตอร์หนูไม่มีงานเข้ามา หนูโดนเซรั่มหนูขายไม่ได้ ล่าสุดหนูโดนตำรวจยึดของไปหนูขายกล่องสมบัติล็อตแรกได้ หนูลงทุนไปอ่ะ แต่ตำรวจยึดของหนูไปหมดเลย หนูไม่มีช่องทางในการทำหากินแล้วตอนนี้ หนูสู้ตัวคนเดียวจนหนูสู้ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว วันที่หนูสู้ หนูเหนื่อยที่สุด แม่ทักไลน์มาถามหนูหนูยังไม่เคยที่อยากจะบอกเลย ว่าหนูเหนื่อยนะแม่ หนูเครียดนะแม่หนูไม่เคยบอกใคร แม่หนูอยากเข้มแข็ง วันพอหนูร้องไห้หรือหนูเสียใจหรือหนูมีความสุขหนูก็โดนเกิดข้อสงสัย ไหนบอกมึงหมดไงแต่ทุกคนไม่เคยเห็นว่าตอนที่หนูสู้หนูสู้แค่ไหน คนที่ซื้อของหนูอ่ะ หนูขายของหนูต้องได้กำไรหนูก็บริหารจัดการ หนูขายสมบัติหนูขายที่หนูมีอยู่อ่ะ ให้กับตัวเองเพื่อไปโปะหนี้รับผิดชอบคนอื่นหนูให้รับผิดชอบทั้งหมด จนหนูไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว ของหนูก็โดนยึดไปขายไม่ได้หนูไม่มีอะไรจะขาย หนูหมดหนทางแล้วจริงๆแล้วคนก็กอบหูว่าหนูไม่รอดแน่เขาเอามึงแน่หนูนอนไม่หลับเลยมาห้าวันแล้ว ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องโดนอะไรอีก วันนี้หนูทำให้หนูรู้เลยว่าหนึ่งถึงสองที่หนูโดนอ่ะ มันมีผลกระทบกับหนูหลายอย่างมาก หนูเลยอยากจะขอโอกาสจากผู้ใหญ่ หนูขอ คุณอานนท์กลิ่นแก้วท่านศรีสุวรรณที่ฟ้องหนูมา ถ้าหนูทำอะไรไม่ดีหรือทำให้หนูขัดใจท่าน หนูขอโทษไว้ณที่นี้ ในวันที่หนูไลฟ์สด หรือในวันที่หนูคิดว่าผิดพลาดในสายตาผู้ใหญ่ในวันที่หนูเฟียส หรืออะไรก็ตาม หนูขอโทษไว้ที่นี้ ท่านผู้ใหญ่คนไหนที่เลยจะทำร้ายอะไรหนูอีก หนูขอโอกาส ให้หนูได้มีช่องทางในทำหากิน หนูรู้สึกผิดหมดแล้วทุกอย่าง ทุกอย่างที่หนูทำไปหนูไม่เคยคิดร้ายกับใคร หนูไม่เคยคิดจะฆ่าใคร ทุกเรื่องทุกราวหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หนูขอสัญญาและสาบานหนูขอโอกาสจากพวกท่าน อย่าได้ทำอะไรให้หนูได้มีเรื่องราวอีกเลย หนูขอของให้หนูกลับมาได้ขายได้เลี้ยงชีพตัวเองต่อ และหนูขอให้คดีหนึ่งสอง ให้ท่านเห็นในความยุติธรรมในความจริง หนูขอโอกาส จากใครที่มีอำนาจท่านศรีสุวรรณ คุณอานนท์ หรือในหลวง หรือใครก็ตามที่สามารถทำให้หนูหลุดพ้นได้เพราะเจตนาที่หนูทำไม่มีความตั้งใจอย่างที่เป็นหมายออกมาเลย หนูรู้สึกผิดและหนูสัญญาว่าหนูจะไม่กลับไปทำอะไรแบบนั้นหนูจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวหนูจะจำเป็นบทเรียน หนูขอโอกาสให้หนูได้อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ให้หนูได้ทำโอกาสดีๆกับสังคม หนูสัญญาว่าหนูจะไม่กลับไปยุ่งไม่เกี่ยวจะไม่ทำอีก หนูขอโอกาสให้หนูได้กลับไปลืมตาอ้าปากให้หนูได้ขายของอย่างมีความสุข ให้หนูได้มีเงินไปช่วยเหลือสังคม หนูขอให้ในหลวงเมตตา หรือหนูขอให้ผู้ใหญ่เมตตาหนูด้วยเถิด หนูเชื่อว่าจะต้องมีผู้ใหญ่ดูอยู่เพราะตอนนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว หนูไม่เหลืออะไรแล้ว หนูจำเป็นบทเรียนหมดแล้ว หนูขอโอกาสให้หนูครั้งหนึ่ง ถ้าหนูทำผิดอีกอย่างที่หนูพูด ท่านทำให้หนูได้เลยแต่หนูขอโอกาสให้หนูได้กลับไปแก้ตัว ให้หนูกลับไปได้แก้ตัวให้หนูได้กลับไปเลี้ยงครอบครัว ให้หนูได้ไปลิ้มรสชาติความสุข หนูขอโทษ จริงๆแล้ววันที่หนูไลฟ์สดที่หนูเฟียนหลังเจอเกิดเหตุการณ์หนูขอโทษและหนูจะไม่ทำทุกอย่างที่มันขัดใจ พวกท่านอีกต่อไป เพราะหลายคนก็บอกในหนูว่าหนูไม่รอดหนูไม่รอดแน่นอนหนูกลัวหนูขอโอกาสจากท่าน ขอให้ในหลวงเมตตา หนูขอให้คนในวังเมตตาช่วยหนูหน่อยนะคะ หนูขอให้ผู้ใหญ่เมตตาหนูหน่อย เพราะหลังจากนี้หนูไม่มีหนทางแล้ว หนูสัญญาว่าหนูจะไม่กลับไปทำอีก หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำอีกจริงๆและต่อไปหนูจะทำให้ช่วยเหลือสังคมอย่างเต็มที่ด้วยใจของหนู